ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้คลิปแรก มาเร็วนิดหนึ่งนะครับก็จะ ให้ชมองค์ที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องเดชคนเช่าพระนะครับ มีภาพไป2องค์นะครับองค์แรกนี่ก็คือจะเป็นสมเด็จ วัดปราสาทปี06นะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าผิวสวยเดิมๆนะครับพระไม่ได้ผ่านการ ใช้มานะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับองค์นี้ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็น FC ท่านเดียวกันนะครับ มาจาก FC กรุงเทพนะครับอันนี้เป็นปกโพนะครับอันนี้จะเป็นผิวงานะครับวัดระฆังปี 95 นะครับ พื้นผิวนะครับสภาพเนี่ยถูกล้างมานะครับ องค์นี้ถูกล้างคราบลักมานะครับแต่ว่าก็ยัง เห็นผิวเนื้อที่ยังคงสวยอยู่นะครับ สององค์ครับราคาเดียวนะครับ ไปพร้อมตลับเลทนะครับรอชมราคาปิดด่วนได้ครับเย็นนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ